สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านเลยนะครับนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ เช่นเคยครับอยู่หน้างานลอกนานะ ขุดสระ2 ลูกก็เสร็จไปแล้วครับ ถมที่แปลงนะ ทีมงานเรารับแต่งานใหญ่ๆเลยครับ นี่เอาดูผู้จัดการลง ว่าโอ้ ทาง ไม่รู้อาจารย์เสือจะลงหรือเปล่าเที่ยวนี้นะ แดดร้อนจัดครับ รับงานใหญ่ใจต้องนิ่งครับ ถนนต้องดีนะ ถนนน่วมนี่ไม่ได้นะ เพราะเราต้องวิ่งยาวๆครับเอามาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูจานเสือจะลงว่าเที่ยวนี้มา มาแล้วเนิบๆข้างน่วมเลยนะต้องขึ้นตรงนี้นะ จานเสือจะผ่านหรือเปล่าเอ้า โอ้ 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 ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ โอ้ แรงนะร็อกกี้นะเฟืองธรรมดาครับ เอา ถลายไปแล้วโอ้โหดูทิ้งตัวดิ เอาลบเลี่ยมลบเลี่ยม ลบเลี่ยม ไหวแล้ว งานใหญ่ครับ เสร็จตรงนี้จะไปตรงไหนรอรุ้นกันนะนี่ลอกหมดเลยครับ ลอกทั้งหมดเลยนะลอกหมดทั้งผืนนี่เลยนะ นาดินสวยๆครับ ดูผู้จัดการจอยมาแล้วนะ การเบาวิวอ่ะ ดู เหตุการณ์จะรอดหรือเปล่าผู้จัดการแกไม่ฝืนรถนะ พออยู่ไปไม่ได้แกก็อยู่เลยนะแกไม่ดิ้นด้วยครับ ขับรถถนอมนะ ดูแลรถดีครับ มาแล้วเอาลบปีนล่อง อยู่เปล่าอยู่หรือเปล่าเอ้ย <laughs> โอ้ยยังมันเลย <laughs> แน่แล้วไปนิ่มๆเลยอ่ะ เอาลงตรงนี้อีกเอา ทิ้งตัว บึ๊บ เจอกับน้องฟอร์ดนะทีนี้นะ วันนี้มาสไตล์ไหนนั่นนะครับรถนิ่มๆนะวันนี้นะ นี่พูดไม่ขาดคำ ขยี้เลยนะ เอาละถอยรับดินครับ เอา มาดูน้องฟอร์ด มาแล้วครับเนิบๆ อ้าวพี่พงศ์ก็มาสินี่ เอาลง เอา โอ้ 6 HL ครับ205แรงม้านะ200กับอีก5แรงม้าครับ ติดพงครับติดพง FVZ 195นะ นี่ ไปแล้วครับ หน้านี้จะฝุ่นหน่อยนะครับนะ หน้าแรงนะ มันไม่มีฝนนะธรรมดาครับหน้าดิน หน้าดินสวยๆครับสนใจติดต่อได้ครับ ผ่านตรงผ่านอ๊อดดั้มซิ่งก็ได้นะครับหรือ ติดต่อป๋าเด็ดเราก็ได้ครับ ทีมงานเราไม่ค่อยต้องการนายหน้านะ แต่นายหน้าไหนมีงานเสนอมาเราก็จัดให้ครับ น้องเปิ้ลมาแล้วนะ โอ้ทางลงทั้งทางขึ้นทางลงนี่ยับเหมือนกันนะ ยำร่องด้วยยำร่องด้วย เดี๋ยวนี้นะไม่แน่ไม่นอนนะเสียพง เต็มแล้วมาดูกันครับ มาดูความแรงของล็อกกี้นะ195ครับ คันนี้เฟืองได้ด้วยนะ มาเนิบๆครับ เนิบๆนะขึ้นแบบเนียนๆครับ อุ้ยอันตรายแล้วเสียพงเลยไม่ส่งรถ โอ้ เฟืองแรงนะ เฟืองนี่ได้ครับ มาทางลงนู่นอีกนะ ยังไม่พ้นครับ นี่ ไม่แน่จริงไม่ทิ้งลายครับนี่ รอเลยกระเทยบอก มาดูลีลาน้องเปิ้ลนะ ควบเจ้า FXZ 270ครับ เด็ก995นะคันนี้นะ ลึกนะ ส่งรถด้วยครับ โอ้ โอ้ อ้าวหมดแรง ถอยได้ไหมล่ะบัดนี้ ลึกแล้วลึกแล้ว ลึกแล้วนะเดี๋ยวเสียหยวนแก้ทางก่อน เสียจอย เดี๋ยวไม่กี่เที่ยวก็ลงแล้วครับ โอ้ เออ เสม็ดน้ำซิ่งอย่าปีนร่องให้ดู ไอ้ หลอดจัดหลอดจัดล็อกกี้นะ เป็นล็อกใหญ่เลยนะนี่กระบะใหญ่ปลึบเลย ใส่ดินแต่ละเที่ยวนี่คุ้มครับทีมงานเราเน้นคุณภาพนะ มาดูลีลาสิจอย ดูลีลาดูลีลา ปีนไปล่องนู้นแล้วนะอยู่แน่น่ะสงสัยนี่ เดี๋ยวจอยไม่ค่อยส่องรถ เอา เนิบเนิบ มิดลำเลยนะ ไม่อยู่ครับ แรงจัด โอ้ เฟืองได้ครับเฟืองได้ ดูหลุมนี้หน่อย ค่อยหย่อนลงนะ ปึ๊บ โอ้ ไปแล้วครับ ดูน้องฟอร์ดขยี้เลย รถเป่าปีนล่องหน่อยปีนล่องหน่อย เหยียบล่องเหยียบล่องนั่นแหละโอ้ทิ้งเลย นั่น พอมีแรง นิดนึงก็เอาครับ เอา มาลุยกันต่อครับกับอาจารย์เสือนะ195ครับกระบะใหญ่นะคันนี้นะ เอาอยู่ไหมเอา เรียบร้อยเลย โอ้ <laughs> ตัดเลยโอ้ยลงแล้วมาเลย มิดเลยพ่อ ยอมไหมวะครับ
หนักกว่าเดิมอีก
เสม็ดดั้มซิ่งลงเองครับ
คอนเทนต์
เอาไงทีนี่
เราไม่โชว์เลย
ยกเลยวะมันลึกแล้วนี่ฟูรถ เสียเที่ยวอ่ะ โน่นน่ะ เดี๋ยวเองก็ลง <laughs>
แล้วแม็กโครมาดันไปเลย คุยเอาไอ้แข็งๆ
ลึกจัดลึกจัด หนักเลยกระบะใหญ่ครับนี่ ดินทรายไม่ได้ครับดินหน้าก็ลงเลยเลยครับ <laughs> ดินหน้าลงเลย สกัดไอ้ฟอร์ดไว้นี่เลย
เดี๋ยวมันลงตัวนี้เลย
ครับ จำมับครับจำมับ <laughs> ไอ้ขาวเองไปดันดิ ขาว นี่ เอา เดี๋ยวใช้สโลเหลืองนะสโลเหลืองกำลังมา มารู้นี่นี่ <laughs> นู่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  มาแล้วครับสโลเหลืองเรามาแล้วครับ มิดลำว่าแล้วไม่กี่เที่ยวต้องลงนะ หน้าดินแตกนะครับ ไอ้งานใหญ่ใจต้องนิ่งนะ โอ้ โอ้ไฟไหม้ เอาเปิดทางใหม่ครับทางนี้เอาไม่อยู่แล้วนะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูหน้างานเทนะทีนี้นะ นี่ เปิดทางใหม่ครับ เอาโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ จะพงทำอะไรเนี่ยสวัสดีครับ